เดี๋ยววันนี้ผมมาอัปเดตม่านน้ำ EP 2 กันครับ หลังจาก EP 1 นะครับก็มีคนสนใจแล้วก็ติดตามกันเยอะมากเลยนะ โดย EP นี้ก็จะเป็นการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าหากันนะครับ โดยวัสดุที่ผมใช้ก็จะมีสแตนเลสแล้วก็เหล็กชุบสังกะสีนะครับ และวัสดุที่เหลือก็คือเป็นวัสดุเหลือใช้ที่ร้านเนี่ยครับเอามาประกอบเป็นตู้ตัวนี้ครับ และตัวอ่างเก็บน้ำข้างล่างผมจะใช้เป็นปูนนะครับใช้เป็นถาวรเลยครับ โดยผมก็จะนำความรู้ที่ผมเคยมีนะครับที่ผมสร้างบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยมาทำอ่างตัวนี้ครับ และพอเสร็จแล้วเราก็ยกไปติดตั้งนะครับ โดยทำไปทำมาน้ำหนักก็เยอะเอาการเลยครับ แต่เราก็ยังโชคดีนะครับที่มีรถเฮียพ่อตาไว้ยกนั่นยกนี่เวลาย้ายของครับ โดยการตั้งม่านน้ำของผมผมก็จะยกไปตั้งอยู่ในอ่างเลยนะครับ ทุกอย่างอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ผมกับทีมงานเนี่ยใช้ความคิดกันเยอะมากเลยครับ มากจนขั้นที่ว่าผมไมเกรนขึ้นเลยครับผม เพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยไอตัวม่านน้ำนี่แหละครับน้ำลงไม่เสมอกันแล้วก็น้ำลงไม่หนาครับทำให้สีไม่เกาะลงไปครับผมและทีมงานก็หาความรู้นะครับแล้วก็ปรับแก้กันไปเรื่อยๆครับจนตอนนี้ก็เสร็จได้ประมาณ 70-80%แล้วครับและตอนนี้เราก็กำลังประกอบตัวดูดด้านหลังนะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับ EP 3 คงเรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาทดลองการใช้ใน EP หน้ากันเลยนะครับฝากกดติดตาม